ยินดีต้อนรับเข้าสู่เด็กแอน์แฟมิลี่ค่ะอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งก่อนที่จะไปชมคลิปกันเลยนะคะถามกอล์ลอนจ์รีเรากำลังจะใส่ผ้าข้างในตัวว <und> ัชช์วัชช์ไหนวัชช์ไหนใส่ผ้าข้างใน all done close in แล้วเราก็จะมาใส่ laundry detergent ก็คือน้ำยาซักผ้าเราใช้ seven generation ซึ่งเป็นน้ำยาที่ไม่มีสารเคมีค่ะ t a n k you for helping Anthony we're gonna turn on the washer machine This is the color we're gonna turn ah. to color. Anthony closes ah. and we're gonna pull for this this machine to turn on. ก่อนไปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่เวลาคลิปใหม่ๆม,มาจะได้ไม่พลาดกันนะคะขอบคุณค่ะ